สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับ เอฟ ซี มาสรุปมา ฟังบรรยากาศนะครับในการ ไปประกอบพิธีเปิด กล้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ นะครับกับอาจารย์สนชัย กับปู่สนชัย มีอันใดแน่มามาโสกันมาบอกกัน รายละเอียดต่างๆอันใดถือกันใดผิดอันใดบกพร่องอันใดบ่บกพร่อง โดยโดยการสรุปแบบใด ที่จะทำให้ เป็นพลังเป็นพลังบวก นะครับ เอฟ ซี หลายท่าน นะครับ เอฟ ซี หลายท่านที่ อ่าโอ้ยมันอะไรอะไรมัน เอฟ ซี หลายท่านที่เห็น ปู่สนชัยไป จากขอนแก่นไป ไป ไปกทมเนาะ ไปบางปิ่งสมุทรสาครสมุทรสงคราม นะครับก็ถือว่า เดินทางไกลเติบละ สี่ร้อยกว่ากิโล สี่ร้อยกว่ากิโลซึ่งวัดนี้ นะครับ ถือว่าเป็นบุญวาสนาของหมอลำที่บอสโจได้ไปอาศัย แล้วก็บ่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสจสทบ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการวัด นะครับคณะกรรมการวัด ที่เพิ่นต้อนรับแล้วก็จัดสถานที่ให้เฮาทำพิธีหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการที่เพิ่น เอ็นดู กับเราศิลปินที่ไปอาศัย นั่นนะครับ แล้วก็ได้ไปอยู่นั่นประมาณวันที่สิบ ไปถึง คณะกรรมการเพิ่นกะคุรีคุจอ ประสานนั่นประสานนี่ให้ เพราะว่าเขาไปต่างถิ่นเนาะ บอสโจกามา ทำหน้าที่ประสานต่อในมื้อเย็นวันที่สิบ เพิ่นก็พาไปเลี้ยงเขา นะครับพาไปเลี้ยงเขาอยู่ภัตตาคาร ท่าเรือ นะครับ งานก็ราบรื่นดี ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการประสานจากคณะกรรมการทางวัดบัง และก็ทางกองถ่ายบัง นะครับ กองถ่ายก็ถือว่าสุดยอด อ่ามีอาหารเลี้ยงมีนั่นมีนี่เฮ็ดต้อนรับเราศิลปินดารา อ่าไผไป ก็ได้อยู่ได้กินแบบ อิ่มหนำสำราญ นะครับเป็นแนวต้อนรับเนาะ อาจารย์สนชัยพร้อมคณะ กลุ่มไปทำพิธีการเนี่ยกะ กะเพิ่งเคยเห็นว่ากองถ่ายเพิ่นเลี้ยงแบบนี้ติเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ติเพิ่นกินแบบนี้ติเฮาก็ดีใจ เรายังไม่เคยอ่ะ เราเรายังไม่เคยว่าไม่เห็น อ่าโอ้สะพ่อกองถ่ายไปถ่ายทำอ่าไปถ่ายทำหนังละคร ไปเพิ่นก็บ่ไปหาเรียนซื้ออยู่ซื้อกินอยู่กองถ่ายอย่างหยังมีหมด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นอาหารการอยู่การกินมีครบ นี่แหละคือสิ่งที่ อ่าเพิ่นทำงานอย่างพร้อมนะครับพร้อมกับ คณะกองถ่ายเพิ่น เพิ่นก็แล่นประสานต่างคนต่างประสานมีหน้าที่ใดเพิ่นก็ประสาน ก็ดีใจแห้งนะครับ ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยสิประสบกับความสำเร็จหลายอยู่ ตามที่ได้ไป นะครับเริ่มงานบวงสรวงตอนเช้าเนี่ยก็ ทำพิธี ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า เราบวงสรวงใหญ่แล้วที่โดมหนังเรื่องนี้เราเปิดแล้วตอนนี้เราจะมาเปิดบวงสรวง เพื่อที่จะถ่ายทำ คายอ้อ เราต้องย่นย่อเวลาทุกสิ่งทุกอย่างกระชับ ก็เท่านั้นล่ะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง นะครับตามที่ เอฟ ซี ได้เห็นทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้จุดประทัด ได้จุดประทัดเนี่ยก็ บอสโจกับลูกสาวเพิ่นก็ไปจุด นะครับไปจุดเพื่อที่จะ ขอสิ่งดีๆขอความปังของการของงาน ที่ดำเนินการเฮ็ดอยู่ในขณะนี้ เพิ่นก็ได้ไป จุด จุดแล้วแล้วก็ได้ ได้หนึ่งแปดเก้า ข้างล่างก็สองเก้า คนปรบมือเฮ้ชัยโย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลายผู้หลายคนชื่นชอบมักแนวนี้ บัดนี้ก็เลขเล่าก็มาออกย่ามมือแรงเนาะหนึ่งแปดกับสามเก้ามันคือเพราะว่าสองเก้าแท้กันสองเก้าเนี่ยถือทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ <laughs> เออ นะครับก็ดีใจแห้งบัดนี้หลายผู้หลายคนได้กำลังใจ อ่าโดยเฉพาะวัดศิวดลเนี่ยก็โอ้ เพิ่นว่ามันธรรมดาได้นะ นะครับเออ ได้เต็มๆเลยหนึ่งแปด นะครับอันนี้คือความโชคดีของของการเปิดงาน แล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งกะ กองถ่ายเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าขอปู่ขอบายสี คู่นี้เอาไว้เข้าประกอบพิธีถ่ายทำนะอ่าเฮากะเออเอาให้ อ่าบัดนี้เอาให้กะ มื้อนี้ก็ได้รับโทรศัพท์จากกองถ่ายมาเพิ่นบอกว่า ปู่ขอ บายสีอีกหนึ่งต้นได้ไหมว่าซั่นว่า อ่า วันนั้นจะถ่ายอีกช็อตนึง <coughs> ก็เลย รับปากวันที่สิบหกเพิ่นสิลงมาเอา อ่าวันที่สิบหกนี่เพิ่นสิลงมาเอาเพิ่นสิมากาฬสินธุ์ผ่านมาแล้วเพิ่นสิเอากลับขึ้นไป ก็เลยสิเฮ็ดไว้ไว้เตรียมไว้รอ พอเฮาบอกเองว่าอันใดขาดโทรสั่งได้เลยนะ เฮากับประสานงานกับลูกน้องเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่คือ สิ่งที่เฮามีส่วนหนึ่งล่ะ ปู่สนชัยได้มีส่วนหนึ่งล่ะ นะนะครับที่ได้เฮ็ดได้ทำกับ อ่าเป็น ผู้ซอยความคิดให้กับบอสโจกับทีมงานกองถ่าย อ่าบางครั้งบางคราวก็เฮากับมันอายุหลายแล้วเนาะ เอ่ออายุหลายแล้วเขาบอกว่าให้ไปนั่นไปนี่เนี่ยแล้วเสียไปบ่ได้เฮาก็ปฏิเสธว่าบ่ไปเพราะมันเฮาอยากจะ อยากออกหน้าออกตาทุกเรื่องทุกราว นะครับ บัดนี้เฮาก็มาเห็น อ่ามาเห็นคลิปที่ออกไป เอฟ ซี เอฟ ซี นี่เป็น เอฟ ซี บ่รู้จักคือกันว่าปสดกับบ่บ่รู้จักคือกัน แต่มาคอมเมนต์ว่าปู่สนชัยนี่ อ่านู่นนี่นั่น ซึ่งบ่มีบ่มีคนอื่นเลยบ่มีคนอื่นมาสิมาเม่นเม่นแบบนี้ อ่ามามามาเม่นให้เฮาได้ อ่าบั่นทอน ก็คงจะบ่เป็น เอฟ ซี ที่สร้างสรรค์คือคนอื่นหลายๆคนดอก คนอื่นเป็นล้านๆคนอาจจะมีคนแบบนี้จักห้าคน อืม ปู่ก็ยังบ่รู้จักเลยว่าอันนั้นแบบใดก็เลยเข้าไปเบิ่งว่า ทำไม ใส่ชุดขาว แล้วทำไมคาดผ้าเหลือง ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เลยอยากจะฝากว่า มันมันเป็นจังได คุณไม่ชอบใจก็ผ่าน คือการเฮ็ดแบบนี้เนี่ยเขาอัญเชิญ ผ้าเหลืองเนี่ยหมายถึงว่าสูงสุดของเทพเบื้องบนเพิ่นเพิ่น ชุดทรงชุดใส่เพิ่นตำแหน่งเพิ่น เออเวลาสิอัญเชิญเพิ่นต้องใส่ให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น ไผแล้วเขาสิไปเฮ็ดเล่นเขาสิว่าผีบ้าตัวเนาะคันบ่อยู่ในพิธีแบบนั้น เอาส่วนไหนคิด เออเอาส่วนใดคิด เนาะอันนี้ก็ก็ก็อยากฝากไว้ ถ้าบ่สร้างสรรค์ก็อย่ามาเข้ามาเฮ็ดให้ให้มันนั่นเขาเขากำลังทำวิธีการเขากำลังเฮ็ดสิ่งที่มันสวยงามสิ่งที่มันถูกต้อง เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเฮาก็ ก็ดีใจที่ว่าปู่เพิ่นว่าให้ต่อยอดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆบอกบอสโจ นี่แหละคือภาคภูมิใจเพราะว่าบอสโจเนี่ยเขาจะเขาจะพัฒนาองค์กร พัฒนางาน เพื่อที่จะให้มันต่อยอดอันใดที่ว่ามันหนักเขาก็ตัดออก แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับการมีกำลังใจ พอบอสโจได้กำลังใจหลาย ลืมเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างออกไปซะ ได้กำลังใจอย่างหนึ่ง ได้ลูก YouTube ได้ลูกลูกชาย เกิดวันที่เก้าเดือนดีปีมะโรง นะ อันนี้ก็ ปู่ก็เลยอวยพรไป เอ่อให้ น้อง YouTube นะเปิดวันดีเลือกวันที่เกิดดีปีมะโรง ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนบอสโจเขาจัดสรรเอาไว้ เหมือนเทวดาเขาจัดสรรให้บอสโจ ได้กำลังใจได้มีพลังงานพลังใจได้สู่การสู่งานกันต่อไป ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนำ เพราะว่าอย่างว่าที่ น้อง YouTube เนี่ยออกมาบ่ทันได้พ่อ ข้ามมือเลยยอดเบิ่งได้หลายล้าน บอสโจได้ถ่ายทำออกไปได้ เอาแต่ละช็อตแต่ละช็อตออกไปเนี่ยโอ้ยหลาย ภูมิใจนำ นี่แหละน้อง YouTube เขาได้มาต่อยอดอีกต่อไป ในเมื่อเขาใหญ่เขาได้มาสืบสาน งานศิลป์แทนแทนแทนพอคือจังบอสโจ สืบสานงานศิลป์แทนพอสงกรานต์ นะครับอันนี้แหละคือสิ่งดีใจ นะครับเป็นพลังบวกให้กับบอสโจ เนาะเขาบอกว่าเรื่องอย่างอื่นมันจิบจ่อยแต่เรื่องพลังบวกนี้เราจะพัฒนาองค์กรของเราต่อไป ก็เป็นเป็นความรู้สึกดีใจนำ มื้อนี้อีกมื้อนึงเขาได้ถ่ายทำอยู่วัดบางปิ่งนะครับมื้อนี้ แล้วก็การถ่ายทำการเปิดฉากการเปิดละครเนี่ยก็ใส่บุคลากรหลาย นะครับถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ยิ่งใหญ่อยู่ดอก เขาอย่างว่าที่เพราะว่าเฮาฮู้แหละ คณะกองไทยเพิ่นก็มาหาปู่มาหาปู่เพิ่นมา สืบเอาความรู้ของค่ายอ้อนี่เป็นมาจังไดไปจังได ซึ่ง ปู่เพิ่นก็ได้บอกให้ไปหมดแล้ว ผู้เขียนบทเขียนหยังเพิ่นก็ เขียนไปแถลงมั่นไปเท่านั้นว่าซั่นว่า นะครับก็ดีคือกันนะครับได้เข้าใจ ของคนอีสานบ้านเฮา ถืออ้อย่อคู่ เอ่อเพิ่นว่าผู้ใดขวมผู้ใดเกิน ครูบาอาจารย์หากินบ่ขึ้นนี่ล่ะมันก็คือกับสิ่งนี้ล่ะ พอแต่หากินบ่ขึ้นแล้วนอกลู่นอกทางไปก็เป็นนี่หยังก็ถ้าติดตามเบิ่งกันแล้วกัน สนุกสนานตื่นเต้น นะเร้าใจทุกการนั่งชม อันนี้ก็ฝากไว้นำ นะครับมื้อนี้ ปู่สนชัยอาจารย์สนชัยก็คงสิ เอาไว้ส่ำนี้นะครับคุยกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เอ่อคุยกันส่ำนี้ซะก่อนล่ะก็เดี๋ยวมีหยัง คืบหน้าให้มารายงานกันต่อไปนะครับ ก็สิพยายาม นำคำบอกคำจานำ ความคืบหน้ามารายงานให้ เอฟ ซี เฮาได้ฟังเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน คิดดีทำดีมีการต่อยอด ให้ตัวเองสร้างงานสร้างการให้ตัวเองสร้างรายได้ให้ตัวเอง นะครับใกล้สิปีใหม่ผ่านพ้นเข้าไปแล้ว เฮากับพยายามทำความดีคิดดีทำดีก็ขอให้มีพลังบวก เยอะๆให้ตัวเองจะเป็นการดี โชคดีสวัสดีครับ